ค่ะ
อันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งเล่นเกมกันนะคะ ก็คือจะแข่งโหนบาร์นะคะ มีมั่นใจว่าตาเนี่ยมีชนะแน่นอน
คนละ
ใครแพ้นะคะ ก็โดนวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบนะคะ
ไม่อยากหนูไม่อยาก
เมียเตรียมวิ่งเลยเมียเตรียมวิ่งเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่องเมญ่ากับเจเจมีนะคะ
อันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งเล่นเกมกันนะคะ ก็คือจะแข่งโหนบาร์นะคะ มีมั่นใจว่าตาเนี่ยมีชนะแน่นอน
คนละ ตอนนี้หนูแบบยอมน้ำหนักได้
ใครแพ้นะคะ ก็โดนวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบนะคะ
ไม่อยากหนูไม่อยาก
เมียเตรียมวิ่งเลย เตรียมเลยไม่ต้องแข่งเลยไหมอะ
Three, two, one, 2 3 ปล่อย
มันจะหลุด เมีย เอาใหม่ได้ไหมอะ ขอใหม่ได้ไหม
เอาได้
โอเคมา จับยังไงดีอะแบบนี้หรอ 1 2 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เนี่ย ฟ้าขี่นี่แล้วอะ ตาเนี่ยมีชนะแน่นอนตาเนี่ยมีชนะแน่นอน ใครแพ้นะคะ ก็โดนวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบนะคะ
ไม่อยากหนูไม่อยาก
เมียเตรียมวิ่งเลย เมียเตรียมวิ่งเลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเจ็บ อุ้ยมือ โอ้โห
รู้ไหมว่าหนูกินอะไร
กินอะไร
แคลเซียมที่มันทำให้ตัวสูงไงเจ๊ไม่ยอมกินเจ๊ไม่ยอมหมาบ้านหนูตาแล้ว
อุ้ยอยากกินบ้างอ่ะขอกินด้วยได้ปะ
ได้
ไหนอ่ะ ย่าเอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ยแหมแอบเก็บไว้กินคนเดียวไม่อยากให้ฉันสูงใช่ไหมล่ะเจอเลยป้าหยิบมาให้
เดี๋ยว
อันนี้
เนี่ย
แคลเซียม AWL ใช่ไหม
ก็เธอไม่ยอมไปซื้อไงเมื่อวันอาทิตย์เธอก็ไม่มาวันเสาร์เธอก็ไม่มา
เอาเหรอฉันก็เลยไม่ได้กินเธอก็ไม่ให้ฉันกินหรอถ้าฉันไม่มานะ
ฉันก็เหงาสิแม่ฉันจะแบ่งเธอสักหน่อยถ้าวันอาทิตย์ฉันจะแบ่งเธอสักหน่อยเธอก็ไม่ยอมมาสักทีไง
ขอกินได้ปะ
ได้
ขอกินก่อนไปวิ่งรอบนึงเนี่ยแพ้แล้ว
ขอกินด้วยสิ
อร่อย
ทุกคนดูสิเจ๊ยอมแพ้ที่เจ๊อะยอมแพ้เหมือนเดิมเพราะอะไรฉันกินอันนี้มาไง เนี่ยทุกคนเราลองกินให้ดู
เดี๋ยวฉันลองกินแล้วมาแข่งกันอีกรอบไหม
อร่อยมาก
ไอเคี้ยวเร็วอยากแข่งแล้วเนี่ยรู้สึกกินแล้วตาเนี่ยชนะแน่นอนฟันธง อันนี้แพ้วิ่งรอบหนึ่งโอเคปะยาก พร้อมหรือยัง กระโดดขึ้นเองเลย
เอา
2 3
โอเค
เอาใหม่ได้ บอกพวกหนูไม่ถึงอ่ะมือหนูไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่
ยากขี้โกงเอาใหม่เลยเริ่มใหม่เลยไม่ไหวแล้ว
โอเคไหม
เอาใหม่ได้ไหมย่าขี้โกงอ่ะเมื่อกี้ย่าให้พี่เมงช่วยอ่ะ
โอ๊ย
ย่า มือจะหลุดแล้ว ไม่ไหวอะแพ้ยอมเดี๋ยววิ่งก็ได้ นี่ไงย่ากินมาหลายหลายวันแล้วไงเจมินเพิ่งกินก็เลยสู้ย่าไม่ได้ โอ้โหมีการทำท่านี้ด้วย ปาไปแข่งวิ่งไหมเอ้ยไม่ใช่เจมินแพ้เจมินต้องไปวิ่งหรือว่าย่าจะวิ่งตามเจมินด้วย
วิ่งตามด้วยเพราะเมื่อกี้หนูยอมแพ้
เอ้ายอมแพ้อะไรก็ย่าชนะไม่ใช่หรอ
ชนะโอเคหนูนั่งรอเจ๊อยู่ตรงนี้
เสร็จแล้วแค่รอบเดียว รอบเดียวพอได้ไหม
คนแพ้ก็ต้อง
อะไร
แพ้เจขี้แพ้เจขี้แพ้เจขี้แพ้
แล้วไงอ่ะ
เจ ก็แกไม่ยอมกินอันนี้ไงอันนี้ไม่ทำให้สูงขึ้นไง
ก็ไหนเดี๋ยววันนี้จะกลับไปกินเยอะๆเลยจะแย่งของแม่ย่าทั้งสองกระปุกเลย
ถ้าฉันโตขึ้นมานะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าฉันโตสูงขึ้นมาเธอโตเตี้ยขึ้นมาเธอก็ขอลงให้เธอโตเตี้ยเถอะ
นี่เดี๋ยวฉันกินอันนี้ฉันสูงกว่าเธอแน่นอน
มา
เมื่อกี้ก็แข่งกันเสร็จแล้วนะคะมินแพ้
แอบกินอีกนะคะ
อร่อยไหม
อร่อย
กินแล้วแข็งแรงไหม
แข็งแรงแล้วก็แบบ
แล้วก็สูงไหม
สูงแล้วเล่นเก่งด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเจมินต้องไปจัดหลายๆเม็ดเลยขอสัก2กระปุกเลยนะ
ได้โอ้ยฉันมีอีก
นี่นะคะแคลเซียมชิลออฟเวลไลนะคะก็คือนำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะ1เม็ดนะคะเท่ากับเทียบเท่ากับกินนมครึ่งลิตรนะสำหรับเด็กนะคะเคี้ยวง่ายซึมไวมากมีรสชาติแบบ
คุยอะไรคนเดียวจ๊ะ
ขัดอีกแล้วอ่ะ ฉันก็ขายคนเขาจะได้สูงเหมือนแม่ย่าไง
ขอโทษนะคะ นี่ค่ะทุกคนอย่าลืมไปกินกันนะคะ
มันเคี้ยวแบบว่าซึมง่ายแบบกินแล้วสนุกกินแล้วติดมากค่ะ
ฟินฟินฟินค่ะ ถ้ากินมันจะฟิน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 
ฟินเลยเหรอ
เธอลองกินสิเธอลอง
ก็กินไปแล้วก็อร่อยเดี๋ยววันนี้จะไปกินแบบเยอะๆเลย
ฉันก็กินแบบเยอะๆแล้วก็เก็บไว้อีก5 เม็ดอะ
โอ้โห5 เม็ดฉันเอากระปุกหนึ่งอะ
ของฉันอะเป็นของฉันอะมีเยอะมากเพราะฉันอะสามารถไปซื้ออีกได้
นี่รสชาติมันก็จะแบบเปรี้ยวๆนะคะนมๆนิดนึงก็อร่อยเคี้ยวสนุกมากก็ลองไปทานดูนะคะเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะว่าซื้อได้ที่ไหน
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กด ค่ะ
อุ้ยหนูกลัว
กลัวอะไร
ไอ้นี่มันตกแค่ตกขึ้นมาหนูอ้วนขึ้นนะ
อ่ะตกแล้วเกี่ยวอะไรกับอ้วนเกี่ยวอะไรกับอ้วนเกี่ยวอะไรกับอ้วน
ไม่ต้องมา
สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ เอาเต้นให้เสร็จก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็กดอะไรอะ
กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะเธอก็ทำอะไรเสียงเบาๆเขาหน่อยเขาก็รำคาญเสียงเธอที่เธอเขย่าเขย่าอ่ะ
โดนดุอีกแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นก็ต้องกิน
โอเค ไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วทำไม
ใครเร็วกว่าวันนั้นชนะ
ฉันเร็วกว่า ฉันประมาณ
ย่าเขามีแต่เล่นเดินหน้าอันนี้เล่นถอยหลังอะไรน่ะ เขาเล่นกันเดินหน้าเอายังไงนี่วันนี้ โอเค ให้ฉันทำด้วย